คำแนะนำกินขนมปังให้ไม่อ้วนในช่วงลดน้ำหนัก สวัสดีค่ะ พี่กุ้งนะคะจากเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ ใครที่ชอบกินขนมปังแล้วอยู่ในช่วงลดน้ำหนักฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ พี่กุ้งเองเป็นคนหนึ่งเลยที่ชอบกินขนมปังมาก กินทุกวันกินทุกเช้า แต่ตอนนั้นเราไม่รู้เทคนิคการกินก็เลยทำให้น้ำหนักพุ่งแล้วก็ค่าน้ำตาลในกระแสเลือดค่ะ ค่าน้ำตาล เอช บี วัน ซี เนี่ยน้ำตาลสะสมอะค่ะ สูงจนเกือบเข้าใกล้เบาหวาน แต่พอมารู้เทคนิคการกิน มันเลยทำให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ สิบสาม กิโลในระยะเวลา สอง เดือน แล้วก็ค่าน้ำตาลค่าไขมันต่างๆค่ะ ดีค่าไขมันในช่องท้องก็ลดลง จนทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นปกตินะคะ โดยการใช้เทคนิคการกินแบบนี้นั่นก็คือเราจะไม่กินแป้งคู่กับไขมันค่ะ เวลาที่เรากินแป้งคู่กับไขมัน ร่างกายจะใช้แป้งแล้วก็จะเก็บไขมัน มันก็เลยทำให้เราอ้วน ทีนี้ในช่วงของการลดน้ำหนักค่ะ พี่กุ้งชอบกินขนมปัง เราก็เลยไปหาขนมปังค่ะว่าเราจะกินอันไหนได้บ้าง แล้วก็ใช้เทคนิคนี้ในการดูค่ะว่าเราสามารถกินได้ไหม ก็ไปเจอพวกขนมปังทั่วๆไปค่ะนะคะ ขนมปังทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแป้ง แล้วก็มีเนยหรือว่ามีน้ำมันเป็นส่วนประกอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่กินนะคะ แบบที่สองค่ะ พี่กุ้งไปดูครัวซอง ปรากฏว่าครัวซองเนี่ยจะเป็นแป้งแล้วก็บวกด้วยเนยค่ะ แล้วเยอะด้วย เพราะว่ามันจะมีเนยเนี่ยในแต่ละชั้นเลย เพราะฉะนั้นไขมันค่อนข้างเยอะ เราก็เลยไม่กินค่ะ แบบที่สามที่พี่กุ้งมาเจอค่ะ นั่นก็คือขนมปัง sourdough หรือขนมปังยีสต์นะคะ ขนมปังที่ใช้การหมักแบบธรรมชาติ อันนี้ค่ะ จะเป็นแป้งนะคะ บวกด้วยน้ำ ส่วนประกอบเขาจะมีแค่แป้งบวกด้วยน้ำค่ะ ทำแล้วเขาใช้กระบวนการหมักตามธรรมชาติ ยีสต์ธรรมชาติ กระบวนการนั้นคือว่ายีสต์เขาจะไปกินน้ำตาลในแป้ง มันก็เลยทำให้ขนมปังกลุ่มนี้มีค่า จี ไอ ค่า จี ไอ คือค่าที่อัตราความเร็วของการเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดค่ะ มันก็เลยน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่กุ้งก็เลยเลือกกินขนมปังแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นขนมปังที่นักเรียนในคอร์สอวสานความอ้วนค่ะนะคะทำแบบโฮมเมด มีการทำขายด้วยนะคะ แล้วก็ส่งมาให้พี่กุ้งชิมค่ะ หอมมากๆ อ่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะเลือกกินขนมปังกลุ่มนี้ค่ะ ก็ให้เราเลือกอันที่สองต่อก็คือว่าให้ไปดูว่าแป้งค่ะนะคะ ส่วนประกอบนอกจากจะมีแค่แป้งบวกน้ำแล้วต้องไปดูแป้งด้วย ถ้าแป้งค่ะ เราจะเลือกที่แปรรูปน้อยที่สุด เพราะว่าแป้งที่แปรรูปน้อยค่ะ เขายังคงมีพวกกากใยไฟเบอร์ ซึ่งกากใยไฟเบอร์นั้นนะคะ มันจะช่วยทำให้เราอะอิ่ม มีสารอาหารด้วยแล้วทำให้เราอิ่ม แล้วก็ลดการกินจุบจิบ แถมค่ะ ยังช่วยลดในเรื่องของเอ่อน้ำตาลนะ แป้งกลุ่มที่มีการแปรรูปน้อยที่สุดกลุ่มพวกนี้ที่ยังคงมีกากใยไฟเบอร์ก็เช่นพวกแป้งโฮลวีต แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แป้งข้าวไรหรือว่า ข้าวโอ๊ตกลุ่มพวกนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะ กินได้นะคะ ทีนี้มีอีกเทคนิคนึงค่ะ เวลาที่เรากินขนมปังเนี้ยนะคะ พี่กุ้งก็จะมีการหั่นแล้วก็เอาไปเอาไป อบในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือว่าเอาไปนาบที่กระทะค่ะ แล้วเราก็ท็อปปิ้งข้างบนนะคะ ด้วยผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้วยหอมเอยหรือว่าจะเป็นพวกสตรอเบอรี่เบอร์รี่ต่างๆค่ะ พี่กุ้งก็ท็อปปิ้งอยู่ข้างบนแล้วก็กินนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะมีการทดลองนะคะ มีการทดลองอันนึงเขาบอกว่า ให้กินขนมปังโฮลวีตนะคะ เปล่าๆ กับกินขนมปังโฮลวีตแล้วก็มีตัวผลไม้ที่เป็นเบอร์รี่ค่ะ ผลปรากฏว่าค่าน้ำตาลค่ะ ค่าอินซูลินที่มันพุ่งในกระแสเลือดน่ะ การกินขนมปังเปล่าๆอ่ะ อินซูลินพุ่งสูงกว่าที่เราจะกินขนมปังแล้วมีพวกผลไม้ค่ะ เนื่องจากว่าผลไม้เขามีพวกกากใยไฟเบอร์เหมือนกัน แล้วเขาไปช่วยในเรื่องของการดูดซับน้ำตาล อันนี้พี่กุ้งมาฝากเอาไว้นะคะสำหรับใครอะค่ะที่เป็นสายขนมปังก็สามารถกินขนมปังแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็พี่กุ้งมีการบอกเทคนิคค่ะ มากกว่านี้อีกนะคะ ในคอร์สอวสานความอ้วน ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อขอรายละเอียดได้ทางไลน์ค่ะ หรือใครสนใจที่จะโคชชิ่งตัวต่อตัวมีพี่กุ้งเป็นพี่เลี้ยงนำทาง ให้เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกค่ะทำแล้วได้ผลลัพธ์เลยค่ะ วันนี้พี่กุ้งก็มีการเปิดโคชชิ่งตัวต่อตัวนะคะ ขอรายละเอียดได้ทางไลน์เช่นเดียวกันค่ะ และเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเพจพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทไว้นะคะ พี่กุ้งจะมีเทคนิคดีๆ แล้วก็สาระดีๆค่ะ ที่เกี่ยวกับการลดหุ่นแบบสุขภาพดีมาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ